พิธีพุทธาภิเษกสุดยอดเหรียญมงคลครบรอบ 82 ปีหลวงพ่อแถมค่ะ วันที่ 6 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมา ที่พระอุโบสถหลังเก่าวัดช้างแทงกระจาด ตำบลสามพระยา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี พระครูมนูญศีลสังวร หรือหลวงพ่อแถมศีลสังวโร ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอชะอำ เจ้าอาวาสวัดช้างแทงกระจาด เกจิดังแห่งลุ่มน้ำเพชรบุรี ได้จัดพิธีมหาพุทธาภิเษกเหรียญมงคลหลวงพ่อแถม รุ่นอายุวัฒนมงคล 82 ปี โดยมีพระเกจิคณาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมชื่อดังรวม 25 รูป เข้าร่วมพิธีตลอดทั้งวัน อาทิหลวงพ่อทองสุขอินทโชโต เกจิสายวิทยาคมเมืองเพชรบุรี พระครูมนูญศีลสังวร หรือหลวงพ่อแถมเกจิดังแห่งลุ่มน้ำเพชรบุรี พระครูวิสุทธิวรกิจเจ้าอาวาสวัดคงคารามวรวิหาร พระอารามหลวงชั้นโท พระครูพิพัฒน์วชิรปัญญาวุฒิเจ้าคณะอำเภอชะอำ พระอาจารย์อำนาจวัดเขาสามล้านจังหวัดชุมพร พระครูบวรโพธิวิโรจน์เจ้าอาวาสวัดโพพระใน พระอธิการอำนาจเจ้าอาวาสวัดชะอำ พระครูวิธานวัชรพงษ์เจ้าอาวาสวัดหุบกระพง พระประหลัดบุญมีปุญญาภาโค หลวงพ่อวังเจ้าอาวาสวัดเขาบันไดอิฐ ท่ามกลางประชาชนเข้าร่วมในพิธี สำหรับเหรียญมงคลรุ่นอายุวัฒนมงคล 82 ปีหลวงพ่อแถม จัดสร้างเหรียญทองคำตามสั่งจองจำนวน 12 เหรียญ เหรียญเงินลงยาสีฟ้า สีแดง สีเขียวหน้าทองคำ 246 เหรียญ เหรียญนวะหน้ากากเงิน 300 เหรียญ เหรียญเนื้อตะกั่ว 82 เหรียญ เหรียญเนื้อเงิน 300 เหรียญ เหรียญเนื้อสามกษัตริย์ 500 เหรียญ เนื้ออัลปาก้า 500 เหรียญ เนื้อทองทิพย์ 3,000 เหรียญ เนื้อทองแดงผิวไฟ 3,000 เหรียญ เนื้อทองแดงรมดำ 3,000 เหรียญ เนื้อทองแดงชุบไมคอนพ่นทราย 999 เหรียญ และเนื้อผงสีประจำวันเกิด 7 สี 7,000 องค์ เนื้อผงสีดำ 1,200 องค์ ร่วมจัดสร้าง 20,139 องค์ โดยวัตถุมงคลทุกรายมีการต่อโค้ดและหมายเลขกำกับทุกองค์ ซึ่งประชาชนที่สนใจสามารถติดต่อหาเช่าบูชาได้ ที่วัดช้างแทงกระจาดจังหวัดเพชรบุรี
นะครับ ได้รับกันทุกท่าน นะ